สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮา ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ เมื่อ Lamborghini เปิดตัวน้องใหม่ใช้ระบบไฟฟ้าไฮบริดสปอร์ตปลั๊กอินไฮบริดเครื่องยนต์ V12 มาพร้อมกับขุมพลัง 1,015 แรงม้า โดยเปิดราคาในไทยที่ 47,490,000 บาทเท่านั้นเอง ใครที่อยากลองขุมพลัง Lamborghini revuelto จองได้เลยกับบริษัท เรนาโซ มอเตอร์ จำกัด ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ Lamborghini เป็นอย่างทางการรายเดียวรายแรกในไทย ดูรูปลักษณ์ของ Lamborghini revuelto กันเลยสำหรับกระทิงดุตัวใหม่คันนี้ชื่อรุ่น revuelto นั้นจะถูกตั้งตามชื่องัวต่อสู้ของทางสเปน และอีกทั้งยังมาพร้อมกับสมรรถนะภาพลักษณ์ที่เน้นความแนวสปอร์ตและประสบการณ์ขับขี่สุดเร้าใจ ด้วยสถาปัตยกรรมโครงสร้างรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยมีใครมีมาก่อนนวัตกรรมการออกแบบรถยนต์ระบบอากาศประสิทธิภาพสูงและคอนเซปต์ใหม่ของการใช้โครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์ และก็มาพร้อมโครงสร้างถังใหม่ที่ชื่อว่า ผลิตด้วยวัตถุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมด ซึ่งจะมีระดับการดูดซับแรงกระแทกเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับรุ่นอเวนทาดอร์ และมีน้ำหนักน้อยกว่าถึง 20% อีกด้วย นอกจากนี้ยังน้ำหนักเบากว่าโครงสร้างเดิม 10% และมีความแข็งแกร่งในการทนต่อแรงบิดมากกว่าเดิมอีกถึง 25% แล้วก็โครงสร้างรูปแบบใหม่ช่วยกระจายน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยม 44% ที่ส่วนหน้าและ 56% ที่ส่วนท้าย และทั้งยังมีน้ำหนักเข้าใกล้จุดศูนย์ถ่วงมากที่สุด และยังลดความยาวของฐานล้ออีกด้วย ฟังเรื่องขุมพลัง ที่มากถึง 1,015 แรงม้า จากการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว โดยที่จะทำงานร่วมกับชุดเกียร์ดับเบิลคลัตช์ดีไซน์ใหม่ ซึ่งถูกเปิดตัวในรถยนต์ Lamborghini 12 สูบรุ่นนี้เป็นครั้งแรก โดยหัวใจหลักของ Lamborghini revuelto จะได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ V12 ขนาดความจุ 6.5 ลิตรใหม่ ให้มีการออกแบบให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม โดยจะมีน้ำหนักเพียง 218 กิโลเท่านั้น อีกทั้งยังออกแบบใหม่ส่วนการไหลของไอท่อไอดีส่งผลให้มีพลังอยู่ที่ 825 แรงม้า และความรอบ 9,250 รอบต่อนาที มาพร้อมแรงบิดสูงสุด 125 นิวตันเมตร และยังคงทำงานประสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว โดยจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ด้านหน้า 2 ตัว ด้านหลังอีก 1 ตัว เมื่อระบบทำงานร่วมกับเครื่องยนต์จะรีดกำลังแรงม้าพื้นออกมาได้มากถึง 1,015 แรงม้า และยังคงส่งพลังทั้งหมดด้วยชุดเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีด เป็นการดีไซน์ออกมาใหม่ และได้ออกมาใช้ครั้งแรกในรถยนต์ Lamborghini 12 สูตรรุ่นนี้เท่านั้น อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลใน 2.5 วินาทีเท่านั้น ความเร็วเร่งสูงสุดของตัวรถนั้นจะถูกจำกัดไว้ที่ 350 กิโลต่อชั่วโมง มาลองดูในโหมดประหยัดพลังงานจำกัดอยู่ที่ 1,080 แรงม้า โหมดต่างๆ สามารถปรับได้อยู่ที่พวงมาลัยที่ออกแบบมาใหม่ และสามารถปรับได้ 13 รูปแบบกันเลยทีเดียว ดูด้านแบตเตอรี่กันบ้าง จะเป็นแบบลิเธียมไอออนความจุอยู่ที่ 3.8 กิโลวัตต์จะติดตั้งอยู่ในอุโมงค์เพลากลางที่มีความยาวถึง 1,550 เมตร สูง 3.1 เมตร และความกว้าง 240 เมตร ที่จะช่วย balance น้ำหนักตัวรถสามารถรองรับการชาร์จไฟฟ้าให้เต็ม 30 นาทีได้โดยใช้พลังชาร์จเพียงกิโลวัตต์ ส่วนโครงสร้างหน้าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดมีน้ำหนักเบากว่าโครงสร้างเดิมถึง 10% สามารถทนต่อแรงบิดมากกว่าถึง 25% ส่วนเฟรมด้านหลังยังคงใช้อลูมิเนียมคุณภาพสูงเหมือนเดิมและความยาวอยู่ที่ 4,947 มิลลิเมตร กว้าง 2,266 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,160 มิลลิเมตร และช่วงฐานรถล้ออยู่ที่ 2,779 มิลลิเมตร รวมน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1,772 กิโล เสริมความสปอร์ตล้ำลึกด้วยชุดไฟ LED Daylight ไฟท้ายตรงตัว Y ส่วนปลายท่อไอเสียทรงหกเหลี่ยมคู่ ที่วางตำแหน่งกึ่งกลางของท้ายและก็มีปีกหลังแบบ Active ใหม่ 3 โหมดให้เลือก ใครที่สนใจ Lamborghini Revuelto ก็อย่าลืมไปสั่งกันนะครับ 47 ล้านเอง บริษัทเรนาสโซ จำกัดมอเตอร์ อย่าลืมไปสั่งกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เป็นกำลังใจให้ฮาฮาฮาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ